ห้องสมุดของเราก็จะเป็นห้องสมุดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าในเว็บไซต์เนี่ยมีของเยอะนะคะ ถ้าท่านต้องการท่านก็ลองเข้าไปสืบค้นดูได้นะคะ เรามีเว็บไซต์ให้สืบค้นนะคะ เป็นเว็บของห้องสมุดเอง อันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลงานวิจัย เนื่องจากเราเป็นสถาบันวิจัยนะ ถ้าท่านต้องการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือไปใช้ในการเพิ่มมูลค่าอะไรนะคะ ท่านก็สามารถติดต่อววได้ แล้วเราก็จะมี list ของรายงานวิจัยประเภทต่างๆ ให้ท่านดูนะคะ ให้ท่านไปสืบค้น อันนี้ก็จะเป็นวารสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็จะมีบทความ ซึ่งวันนี้เราเอามาแจกฟรีอยู่ที่บูธนะคะ ถ้าท่านใดต้องการก็ขอเชิญได้เลยนะคะ
เป็นไปไม่ได้ที่นวัตกรรมจะเกิดขึ้นมา แบบไม่มีที่มาที่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นงานวิจัยและพัฒนาก็คือนำไปสู่นวัตกรรมแน่นอน ถามว่านวัตกรรม มีความสำคัญอย่างไร นะคะทางสนช.ก็คงจะประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศให้ผู้ประกอบการทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าทำไมถึงจำเป็นต้องมีนวัตกรรม นวัตกรรมช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรม แสดงว่าท่านมีความแตกต่าง ท่านมีความได้เปรียบคู่แข่งขัน
ค้นหาข้อมูลประเภทแรกเนี่ยที่ทางทีมวิจัยทำการค้นหาเนี่ยเป็นข้อมูลยังไม่ใช่เชิงวิชาการนะครับ เป็นข้อมูลเชิงพาณิชย์ก่อน เชิงพาณิชย์เนี่ยก็ Google เลยครับ หรือว่าร้านค้าออนไลน์ เช่นพวก Amazon Alibaba นะครับ หรือถ้าอยากได้เป็นนวัตกรรมหน่อยนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Crowdfunding นะครับ ไม่ทราบว่ารู้จัก Crowdfunding หรือเปล่านะครับ Crowdfunding ก็คือ เว็บไซต์หรือว่า แหล่งทุนนะครับที่จะทำที่ให้ผู้ที่สนใจนำนวัตกรรมที่ตัวเองมีนะครับ ไปลงแล้วก็ระดมทุนนะครับ
เท่าที่ทราบงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับเหมือนแนะนำเรื่องของแหล่งความรู้อะไรต่างๆใช่ไหมคะซึ่งพวกเรา3คนก็อยู่ในแผนกนวัตกรรมนะคะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้โดยตรงแล้วก็น่าจะเป็นผู้ที่ต้องใช้งานเรื่องศูนย์ความรู้องค์ความรู้อะไรต่างๆโดยตรงซึ่งวันนี้ก็ได้รับรู้ว่าเฮ้ยทางกระทรวงวิทย์มี หน่วยงานที่จัดเก็บสารสนเทศต่างๆองค์ความรู้งานวิจัยอะไรต่างๆไว้แบบหลากหลายมากๆทั้งแบบ เป็นแบบบุคคลทั่วไปเสพหรือว่านักวิจัยเสพเชิงลึกมากๆหรือว่า องค์ความรู้แบบอัปเดตใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับรู้ไปหลายแหล่งเลย
เทคนิคการหาข้อมูลที่มันสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นน่ะค่ะช่วยให้เราแบบเพราะว่าเดิมการหาข้อมูลเดิมๆเนี่ยก็คือ เราก็เรียนรู้แค่ว่าแบบหาจาก journal อะไรธรรมดาแต่ไม่มีคนมาอธิบายว่าเออมันหาได้จากตรงนี้หรือว่ามีข้อมูลเตรียมไว้ให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณหน่วยงานสนช.นะคะที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้เราทั้งผู้ประกอบการทั้งเอกชนและก็ภาครัฐต่างๆนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามา ใช้ความรู้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มางานสัมมนาของสนช.เกี่ยวกับเรื่องการสืบค้นข้อมูลเพื่อที่จะไปทำในเชิงพาณิชย์นะคะก่อนหน้านี้คือหนูเรียนด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแล้วก็คือคลุกคลีกับงานเกี่ยวกับงานวิจัยมาเยอะแต่ทีเนี้ยเราก็เห็นช่องว่างนะว่างานวิจัยการที่จะเอามาทำเป็นเชิงพาณิชย์ในประเทศไทย มันยังไม่แพร่หลายความรู้ด้านนี้เรายังน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาในงานวันนี้ ก็เลยหวังว่าจะได้มาดูว่าการสืบค้นฐานข้อมูลแล้วก็การที่กระบวนการที่จะเอางานวิจัยไปทำในเชิงพาณิชย์น่ะมันจะทำได้ยังไงซึ่งประทับใจมากๆค่ะวันนี้เพราะว่าพี่ๆที่สนช.เนี่ยเขาตั้งใจแล้วก็ให้ความรู้แบบเต็มที่อะไรที่เราไม่เคยรู้อย่างเช่นฐานข้อมูลทำยังไงวิธีการที่จะเอางานวิจัยเนี่ยมาทำในเชิงธุรกิจเนี่ยทำยังไงเริ่มต้นยังไงแล้วก็จุดสิ้นสุดมันจะไปจบอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นก็จะขอขอบคุณทางสนช.แล้วก็กิจกรรมผู้ทำกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
คือก่อนหน้านี้เราก็ยังไม่รู้ว่าการหาข้อมูลของหน่วยงานราชการมันเราต้องหาทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เข้ามาก็ได้เห็นว่าจากหน่วยงานต่างๆของทั้งสนชของทั้งจากภาครัฐอื่นๆเนี่ยว่าเราสามารถหาข้อมูลอะไรได้บ้างแล้วก็ ดีตรงที่เราได้เห็นตัวอย่างของงานนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับว่า เกิดขึ้นจากตั้งต้นเลยตั้งแต่การหาข้อมูลการพัฒนางานวิจัยจนเป็น product ออกมาเนี่ยมันมีขั้นตอนประมาณไหนบ้างอย่างเงี้ยครับก็ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยครับ
วันนี้มา เข้าร่วมสัมมนานะคะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยแล้วก็การค้นคว้าหาข้อมูลนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือว่าไม่รู้รายละเอียดเลยว่าจะค้นหาข้อมูลได้อย่างไรนะพอมาวันนี้ก็ได้ทราบว่าเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเราจะได้รู้ว่าติดต่อกับหน่วยงานไหนแล้วก็มีแนวทางทำยังไงเพื่อจะได้นำงานวิจัยนั้น ไปพัฒนาต่อยอดต่อไปอะค่ะ
วันนี้นะคะมาเข้าฟังหลักสูตร STI ค่ะ เป็นหลักสูตรขุมทรัพย์ทางปัญญา เป็นหลักสูตรที่สอนวิธีการค้นหาค้นคว้าหาข้อมูล ในการนำไปทำนวัตกรรมใหม่ๆทำให้ รู้วิธีการเข้าไปหาข้อมูลอย่างถูกวิธีอะค่ะ อย่างที่เราไม่ต้องไปหาตาม Google หรือว่าหาเอง ซึ่งข้อมูลพวกนั้นอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆอะค่ะ ก็จะเอาความรู้ครั้งนี้นะคะ ไปใช้ในการค้นคว้าหาข้อมูล หลักฐานอ้างอิงในการที่เราจะพัฒนา แอปพลิเคชันหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการทำงานนะคะ อยากให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ เป็นกิจกรรมฟรีด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมได้ค่ะ